สวัสดีค่ะ พบกับเรากันทรลักษ์ก่อสร้าง วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านสร้างเม็ก อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบ้านของอาจารย์ทรงเดชชินชัยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูรอบๆบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้กำลังทำเสร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในและรอบๆบ้านกันเลยนะคะ โซนตรงนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านนะคะ ข้างในก็จะเป็นห้องโถงที่มีไฟแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องนอนนะคะ เป็นสองห้องนอนนะคะ ส่วนด้านตรงนี้นะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนห้องน้ำตัวนี้นะคะ มันเสร็จแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรายังไม่ได้ติดสุขภัณฑ์นะคะ ส่วนอีกทางด้านหนึ่งของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ เป็นซิงค์นะคะ แล้วก็แก๊สสองหัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นมุมมุมด้านข้างนะคะ เป็นมุมกินข้าวนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นราวหน้าบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะข้างนอกก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเราทางช่องทาง YouTube และเพจกันทรลักษ์ก่อสร้างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งตอนเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอบคุณค่ะ